สวัสดีค่ะพี่น้อง่อยกับมาเฮ็ดเ่องมาเขือคลิปต่องเฮดแนวกินอีกลาเมนี้ก็ว่าสิพัดเขา่าข้อผัดข้ผัดกุ้งอันนี้ก็เป็นพักซดที่ขาดบ่แดงแต่ละมือต้องมีพักเอาไว้กินทีเฮดเนียงก็ตามอันนี้ก็ว่าสิเฮดจะเก็บริกในสวนมาเฮ็ดพิกทอดน้ำมันทอดทอดํอดำปลาอันนี้กับว่าจะเครดอันนี้สะดา มาเลงเะดอาอินโดนีเซียสีเห็ดต้มย้กุง้งต้มหัวปีกับน้ำพริกหม้อันนี้ก็ยอดพักฟังมะนาวในสวนพักพวกนี้ก็เก็บมาได้ในสวนทั้งนั้นพี่น้องเออเมื่อหนึ่งข่อยไปตลาดไปพ่อผู้หนึ่งเขาเป็นแม่ค้าเหฮดกับเขาขายเ,เข,าขาบอกว่าตไปเจอเขาอันสื้อผงชูรสเจ็ดกิโลเจ็ดถุงถุงละกิโลเขาบอกว่า ขอเห็ดใส่กับเขาขเห็ดกับเผาข,ขายสองมืออีพอแม่เจ้าก็คิดเบิ้งว่าขนเขาสื่อกินทั้งโคงชูเราทั้งเขาจิตเจออินยังก็อ,อินยังเนี่ยอันทั้งเทยกอะของทะเลกับฟอร์มาลีนเนาะอันพักนี่กัมียาขามาแรงเป็นปุ๋ยเลี้ยงอินยังเนี่ยอันนี้ก็เก็บมาในสวนวเราก็ลีกเลี้ยงหล่ว่าเขาสีอัน ตีกเลี่ยงมันได้ซ่ำแดดนา่พักจังสิปลอดภัยยังน้อยก็ดีแล้วเขานี่กับเขาของเฮาเองบ่ใส่ปุ๋ยแต่สิ่นนี้ล้วแวงไงตะกุ้งกับหมูสับน์่นอกนั่นกับเป็นพักในสวนเนาะก็่ยังว่าเฮากระเสียงหน่อยล้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องคอยเตรียมเฮ็ดกับเขาก่อนสวัสดีค่ะ